Hello guys, welcome to English class with Miss Rica. สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Miss Rica นะคะแล้ววันนี้นะคะคุณครูริก้าเนี่ยก็จะมีสาระนิดนึงก็คือจะมาบอก สิบ คำนะคะ ภาษาอังกฤษที่คนไทยมักออกเสียงผิดนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ามีคำอะไรกันบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเยอะมากๆเลยนะคะ ที่คนมักจะออกเสียงผิด แต่ทีเนี้ยครูเลือกมาแค่ สิบ คำเท่านั้นไปดูกันเลยค่ะ Salt salt oil oil ไม่ใช่ oil นะคะ ออกเสียงเป็น oil oil เนาะที่แปลว่าน้ำมันนะคะต่อไปค่ะ คนส่วนใหญ่ออกเสียงเป็น onion นะคะ onion ซึ่งจริงๆไม่ใช่ ออกเสียงเป็น onion onion ออกเสียงยอยักษ์นะคะ onion onion จะออกเสียงเป็น volume นะคะ volume จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ออกเสียงเป็น volume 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 next คำนี้ง่ายมากนะคะ เด็กๆลิก้าก็เป็นค่ะ vegetables ซึ่งผิดนะคะ ต้องออกเสียงเป็น vegetables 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 โอเคไหมคะ นี่เลยค่ะ ใบเสร็จของเรานะคะ ส่วนใหญ่จะออกเสียงออกเสียงเป็น receipt receipt เนาะ จริงๆแล้วออกเสียงเป็น receipt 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 อ่า มาท่าเรือค่ะ oops คำนี้นะคะ เด็กๆออกเสียงผิดกันเยอะมาก ไม่คอวอนี่คะ ไม่ออกเสียงคอวอนะลูก ออกเสียงเป็น key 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 ที่คล้ายคีย์กุญแจนะคะ ที่แปลว่าท่าเรือนั่นเอง key นะคะ แปลว่าท่าเรือเนาะ ไปค่ะ คำนี้คนไทยจะออกเสียงเป็นมาการีน มาการีน อ่ะ ใครที่เคยกินเอ่อโรตีโบราณแบบว่าที่มีผู้ชายชอบยืนขายตามเออตามรถเข็นนะคะ เวลาเราเขาทอดโรตีไปแล้วเขาจะเอาสีเหลืองๆใส่ลงไปในระหว่างทอดนั่นแหละเขาเรียกว่ามาการีนนะคะ คือเนยเทียมนั่นเอง แต่ว่าภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงเป็น margarine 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 นะคะ อ่า มาพบคำสุดท้ายนะคะก็คือ error error อ๋อ sorry error error คนส่วนใหญ่จะออกเสียงผิดเป็น error เนาะ er เป็น er เนาะ error แต่จริงๆแล้วออกเสียงเป็น error นะคะสำหรับคนที่เล่นเกมบ่อยๆจะเจอคำนี้เนาะ error error นะคะ โอเค เป็นไงกันบ้างคะ จริงๆแล้วคำศัพท์ที่โชว์ไปมี เก้า คำนะคะ แต่ว่าเราทำสไลด์ผิดเป็น สิบ คำนะคะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนลองตั้งใจฟังฝึกฟังแล้วก็หัดออกเสียงตามโดยจากหนังนะคะ จากหนังนี้ได้เยอะมากที่สุด จริงๆเราเป็นคนเราก็เป็นคนที่ออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ค่อยชัด แต่เราเน้นอาศัยการฟังภาษาอังกฤษจากหนังเยอะมาก เพราะว่าเราเป็นคนชอบดูหนังนะ อืม อยากให้เพื่อนๆฟังเยอะๆ แล้วก็หัดออกเสียงตามนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันอีกครั้งหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ติดตามมาให้ดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ